สวัสดีครับ อันนี้เดี๋ยวพามาตีบ่าวาล์วให้ดูกันนะครับ อันนี้จะเป็นวาล์วยี่สิบเก้า ยี่สิบห้านะครับ บ่าวาล์วผมกึ่งมาตัวเดียวอยู่นะครับ อีกตัวหนึ่งยังไม่ได้ทำนะครับ ก็เดี๋ยวมาตีเข้าให้ดูหนึ่งตัวก่อนนะครับ ดูหนึ่งตัวก่อนนะครับนี่ ก็จะมีแหวนรองตีบ่าวาล์วของเรานะครับ ตัวนี้ก็ใช้งานมานานสักพักแล้วอาจจะสกปรกเก่านิดนึงนะครับนี่ ก็จะใส่ก็จะเป็นบ่าล็อกนี้ใส่เข้าไปปึ๊บนี่อย่างนี้นะครับ มาเดี๋ยวมาตีเข้าให้ดูนะครับ ก็ใส่น้ำมัน เครื่องนะครับ ที่รูใน ที่เราควันมานะครับ น้ำมันเครื่องก็ได้จระบีก็ได้ได้หมดเลยนะครับ ชุดตีบ่าวาล์วผมจะไม่ได้ล้างน้ำมันสักทีนะครับ จะไม่ได้ทำความสะอาดเหมือนเครื่องมือตัวอื่นนะครับ เนื่องจากที่ว่า กลัวสนิมมันขึ้นนะครับกลัวสนิมมันขึ้นนะครับ อันนี้ก็จะตีประคับประคองให้มันให้มันอยู่ก่อนให้มันดึงไม่ออกนะครับนี่ นี่ให้มันดึงไม่ออกนะครับ ให้มันดึงไม่ออกนี่ ประคับประคองให้มัน ให้มันแน่นให้มันดึงไม่ออกเนี่ยนะครับ แล้วเราค่อยใส่แหวน ปึ๊บนี่ใส่แหวนตีเข้าไปนะครับ แล้วก็มีตัวตีของเรานะครับ ตัวนี้อันนี้เป็นแกนเฟืองท้ายนะครับ ปกติจะใช้เป็นเหล็กนี่แหละ เหล็กแท่งนะครับ แต่ตัวนี้ทำใช้เองนะครับทำใช้เองของลูกค้าก็จะเป็นเหล็กตันนะครับ เหล็กตัน นะครับ แล้วก็ใส่ไปงี้นะครับ แล้วเราก็ตีเลย เดี๋ยวอีกอ่าตัวหนึ่งเดี๋ยวผมจะ อัดให้ดูนะกันอัดให้ดู ตีเข้าไปแล้วก็สังเกตว่าเอ้ยมันลงสุดทุกมุมหรือยังนะครับเหลือหรือมันติดมุมไหนยังไงบ้างนะครับ เราก็ค่อยซ้ำนะครับแต่มันจะตีตรงอยู่แล้วแหละแบบตัวเนี้ย เราก็เช็คดูว่าเอ้ยมันลงทุกมุมไหมกินเนื้อมีเนียมหรือเปล่าเนี่ย มีเศษเนื้อมีเนียมที่มันกระเด็นหลุดกระดอนออกมาไหมนะครับ ก็ มือลูบๆดู ดูด้านไหนว่ามันลงทุกมุมไหมนะครับถ้ามันไม่ลงเหลือนิดนึงก็ซ้ำมันเข้าไป นี่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มานี้นะครับในการตีบ่านี่ถ้าเราไม่ชัวร์เราก็ซ้ำมันเข้าไปอีกแค่นั้นเองไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับ อัดเข้าไปได้เต็มที่นะไม่ต้องกลัวแหวนตัวแหวนตัวนี้ของผมเนี่ยมันจะ บี้นะครับตะบี้ตะบันดู นี่ เห็นไหมยังเรียบเนียนอยู่เหมือนเดิมเลยนะครับเดี๋ยวอัดให้ดูแน่นๆอีกทีหนึ่ง ดูจากฟังเสียงผมเคาะ นี่ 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 ก็คือตีได้เต็มที่เลยนะครับตีได้เต็มที่เลยนะครับ อยู่ที่เราสะดวกว่าเราจะอัดแรงอัดน้อยอัดมากอัดเข้าน้อยเยอะมากนะครับนี่ ตีจนกว่ามันจะลงสนิทนะครับแค่นั้นเองนะครับนี่ ย้ำดูอีกรอบ นี่มันลงสุดแล้วนะครับผมย้ำให้ดู นี่ มีแต่ตัวเหล็กที่เราตีเนี่ยมันจะบานนะครับ แต่ตัวแหวนไม่เป็นไรแน่นอนนะครับแหวน นี่ นี่เสร็จแล้วนะครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะทำตัวนี้นะครับบ่าไอ เสียขึ้นมานะครับอันนี้ดีก็เสร็จแล้วนะครับ นี่จะอยู่ในตำแหน่งนี้ ว้าว ไอ ก็มาตีบ่าให้ดูนะครับเป็น คลิปสั้นๆนะครับนี่ เดี๋ยวตัวหนึ่งจะอัดให้ดูแล้วกันนะครับอีกตัวหนึ่งจะอัดให้ดูนะครับ เดินให้ดูนะครับ